คงต้องยอมรับกันนะครับว่าเหตุการณ์แผ่นดินไหวที่เพิ่งเกิดขึ้นทำให้นักท่องเที่ยวต่างชาติหลายคนรู้สึกไม่แน่ใจเกี่ยวกับการมาเที่ยวประเทศไทยในช่วงนี้ ซึ่งปกติแล้วนะครับเดือนเมษายนถือว่าเป็นช่วงพีคของการท่องเที่ยวเลย เพราะนักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนมากอยากจะมาประเทศไทยเพื่อสัมผัสกับสงกรานต์ของจริง ทั้งการเล่นน้ำกลางถนน ชมขบวนแห่ แล้วก็ร่วมพิธีทางศาสนาแบบไทยๆที่หาดูไม่ได้จากที่ไหนในโลกครับ แต่หลังจากเกิดแผ่นดินไหวข่าวสารที่เผยแพร่ออกไปทำให้เกิดความลังเลในหมู่นักท่องเที่ยวต่างชาติขึ้นมา โดยเฉพาะคนที่ยังอยู่ต่างประเทศและก็กำลังจะมาเที่ยวประเทศไทยครับ หลายคนเริ่มสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับสถานการณ์ความปลอดภัยของที่พัก หรือแม้แต่สภาพโครงสร้างของสนามบินและก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆด้วยซึ่งในส่วนของบ้านเรานะครับ แม้จะมีความกังวลอยู่บ้าง แต่สงกรานต์ปีนี้ก็ยังคงเดินหน้าต่อไปครับ โดยมีการเตรียมกิจกรรมไว้ล่วงหน้า ไม่ว่าจะเป็นพิธีสรงน้ำพระ รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ หรือขบวนแห่ทางวัฒนธรรม ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญที่นักท่องเที่ยวต่างชาติต่างเฝ้ารอ ในขณะที่ชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยต่างก็ออกมาทำคอนเทนต์บอกกล่าวกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ถึงความปลอดภัยในประเทศไทย บางก็บอกว่าประเทศไทยไม่เหมือนที่อื่นในโลก ที่นี่เกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ก็จริง แต่ไม่มีการฉกชิงวิ่งราว ไม่มีการปล้น ประเทศไทยยังคงปลอดภัยและเดินหน้าต่อไปอย่างเข้มแข็ง ล่าสุดผมไปเจอคลิปหนึ่งของช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Life Love Thailand ครับซึ่งทางคุณอาเซนเจ้าของช่อง เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาทำคลิปบอกกล่าวกับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับ ว่าประเทศไทยปลอดภัยไม่ต้องกลัวเรื่องแผ่นดินไหวหรืออะไรทั้งสิ้น นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะมาเที่ยวประเทศไทย หลังจากดูเสร็จผมก็ตัดสินใจที่จะนำคลิปนี้มาแนะนำให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ พร้อมคอมเมนต์ชาวต่างชาติที่พูดถึงประเทศไทยของเราโดยเริ่มต้นคลิปนะครับ คุณอาเซนก็พาเราไปเดินตามห้างแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ แถวแถวสยามเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ แล้วก็บอกว่าทุกคนครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วเวลาประมาณนี้แหละ เกิดแผ่นดินไหวขึ้นที่กรุงเทพ แล้วตอนนี้หลังจากผ่านไปแค่หนึ่งอาทิตย์ ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลยในคลิปวันนี้ผมมีข่าวดีสำหรับคนที่กำลังวางแผนจะมาเที่ยวในประเทศไทยมาฝาก โดยเฉพาะคนที่อยากพักผ่อนที่กรุงเทพแต่ก่อนอื่นผมอยากอัปเดตเรื่องแผ่นดินไหวก่อนนะครับ อย่างที่ทุกๆคนเห็นเลย ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติแล้ว ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหลายคนน่าจะเห็นคลิปในโซเชียล มีทั้งภาพตึกถล่ม มีรอยร้าว แล้วก็คนวิ่งหนีกันจ้าละวัน แต่ถ้าจะสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆก็คือ จริงๆแล้วมีแค่ตึกเดียวที่อยู่แถวๆจตุจักรที่พังลงมา ซึ่งตึกนั้นยังอยู่ในระหว่างก่อสร้างแล้วก็ค่อนข้างเปราะบาง เพราะมีปัญหาทางโครงสร้างอยู่ก่อนแล้ว นั่นแหละครับ คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด และที่เห็นในอินเทอร์เน็ตหลายๆมุม ก็เป็นตึกนั้นตึกเดียวเลยครับ ก็อย่างที่เห็น ตอนนี้ทุกคนก็ยังออกมาเที่ยวเล่นกันสนุกสนานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์ตามปกติ แล้วเรื่องที่สองที่ผมอยากจะพูดในคลิปนี้ก็คือเรื่องเทศกาลสงกรานต์ครับ หลายคนสงสัยกันว่าสงกรานต์ปีนี้จะมีเหมือนเดิมหรือเปล่า คำตอบนะครับก็คือมีแน่นอนครับ ใช่ครับทุกคน สงกรานต์ยังคงจัดเหมือนเดิม ตั้งแต่วันที่ สิบสามถึงสิบหก เมษายน เพราะงั้นถ้าใครกำลังจะมาประเทศไทยบอกเลยว่าสงกรานต์ยังมีแน่นอนครับตอนนี้ถ้าคุณเดินไปตามถนนก็จะเห็นว่ามีการเตรียมงานเต็มไปหมดเลย และแน่นอนว่าเซ็นทรัลเวิลด์ก็เป็นหนึ่งในจุดที่ดีที่สุด ถ้าใครอยากเล่นสงกรานต์ในกรุงเทพ ช่วงนี้เดินไปไหนมาไหนก็ได้เห็นการเตรียมงานสงกรานต์อยู่ทั่วเลยครับ ทีนี้มาถึงข่าวที่อาจจะไม่ดีสำหรับโรงแรมเท่าไหร่ แต่เป็นข่าวดีสำหรับนักท่องเที่ยวเลยครับ เพราะว่าแผ่นดินไหวครั้งนี้ทำให้ยอดจองโรงแรมลดลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าเราจะมีตัวเลือกเยอะขึ้น แถมราคาก็ดีขึ้นด้วย ปกติช่วงสงกรานต์ราคาที่พักมักจะพุ่งขึ้นเยอะมาก แต่ปีนี้เพราะเหตุการณ์แผ่นดินไหว คนยกเลิกจองกันเยอะเลย ราคาก็ลดลงตามไปด้วย ใครที่อยากฉลองสงกรานต์แบบไม่ต้องเสียเงินเยอะแบบทุกปี ผมว่าไม่ควรพลาดนะ หลายคนถามผมว่าช่วงนี้เป็นช่วง low season ใช่ไหม แล้วมันเป็นช่วงที่เหมาะที่จะมาเที่ยวประเทศไทยหรือเปล่า บอกเลยครับว่านี่แหละคือช่วงที่ดีที่สุดในการมาเที่ยวประเทศไทยเลย คุณอาเซนยังบอกต่ออีกนะครับว่าช่วง low season นี่แหละไม่ว่าจะไปที่ไหนคนก็ไม่เยอะ เที่ยวสบาย ราคาก็ถูกลงเยอะมาก อาทิตย์ที่แล้วผมเพิ่งไปภูเก็ตมา อากาศก็ดีสุดๆ ทุกอย่างลงตัวเลย ทั้งราคาและบรรยากาศ เพราะงั้นถ้าใครกำลังลังเลอยู่ว่าควรมาเที่ยวช่วงนี้ไหม บอกเลยครับ ว่าช่วงนี้คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการมาเที่ยวประเทศไทยเลย โอเค เดี๋ยวผมจะอัปเดตเรื่องอากาศให้ฟังต่อนะครับ อย่างที่รู้กันว่าเดือนเมษาและพฤษภาเนี่ยเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดของประเทศไทยเลย เพราะงั้นถ้าใครจะมาเที่ยวช่วงนี้ก็เตรียมตัวรับมือกับอากาศร้อนไว้เลยนะครับ คำแนะนำของผมก็คือถ้าจะออกไปข้างนอกแนะนำให้ออกหลังพระอาทิตย์ตกดิน เพราะช่วงนั้นอากาศจะเริ่มเย็นลมพัดสบายขึ้นเยอะเลยครับ แล้วก็มีคนบอกว่าช่วงสงกรานต์อาจจะมีฝนตกและน้ำท่วมด้วย ก็ต้องรอดูกันนะครับว่ามันจะจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะได้รู้กันและถ้าใครอยากออกไปข้างนอกตอนกลางวัน แนะนำว่าให้ไปอยู่ในห้างนะครับ เพราะข้างในเย็นสบายกว่ามาก ไม่งั้นมีสิทธิ์โดนแดดทอดจนตัวไหม้แน่นอน อาทิตย์หน้าผมต้องซื้อเสื้อสงกรานต์ตัวใหม่แล้วครับ เพราะทุกปีต้องใส่เสื้อตัวใหม่เพื่อความโชคดี เพราะงั้นถ้าใครอยากเล่นสงกรานต์แบบสุดๆ อย่าลืมนะครับ ใส่เสื้อสงกรานต์สวยๆไปด้วย แล้วก็อย่าลืมของจำเป็นที่ผมเคยพูดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ ที่ผมบอกไว้เลยว่าจะเตรียมตัวยังไงสำหรับสงกรานต์ไปเล่นที่ไหนดี แล้วก็มีอะไรที่ควรรู้เยอะแยะเพื่อให้ได้สนุกสุดๆเลยครับ อ๋อ จำเอาไว้นะครับทุกคนว่าเสื้อสงกรานต์น่ะเป็นหนึ่งในไอเทมจำเป็นเลยอีกเรื่องหนึ่งก็คือตอนนี้ตั๋วเครื่องบินภายในประเทศยังถูกอยู่เพราะเหตุการณ์แผ่นดินไหว แต่พอใกล้วันสงกรานต์ราคาจะขึ้นแน่นอนครับ เพราะงั้นถ้าใครวางแผนที่จะบินเที่ยวในประเทศ ไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ภูเก็ตหรือที่ไหนๆก็ตาม รีบจองตั๋วกันไว้แต่เนิ่นๆได้เลยนะครับ จะได้ราคาที่ดีที่สุด อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นวันที่แย่มากสำหรับกรุงเทพ แต่วันนี้ไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน ก็จะเห็นเลยครับว่าบรรยากาศของเทศกาลเริ่มต้นขึ้นแล้ว กิจกรรมต่างๆเริ่มจัดก่อนวันสงกรานต์ซะอีก และระหว่างเดินอยู่นี้ผมก็จะอัปเดตรูปบรรยากาศให้ดูด้วยนะครับ หวังว่าทุกๆคนจะชอบกัน อย่างที่เห็นเลยครับ ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาเป็นปกติหมดแล้ว บรรยากาศก็ดีมาก ผู้คนก็เริ่มออกมาเตรียมตัวสำหรับเทศกาลสงกรานต์กันอย่างสนุกสนาน เพราะงั้นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวลอะไรครับ อย่าไปซีเรียสกับข่าวหรือคลิปแง่ลบที่เห็นใน YouTube หรือโซเชียลมีเดียนะครับ ตอนนี้บอกเลยว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆในการมาเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะถ้าคุณมีแผนที่จะใช้เวลาช่วงสงกรานต์อยู่ในกรุงเทพและนี่ก็เป็นคลิปของคุณอาเซนที่พยายามบอกเล่าข้อดีของประเทศในตอนนี้ในมุมของเขาเองนะครับ ทีนี้เราลองไปดูคอมเมนต์กันบ้างนะครับ ว่าชาวต่างชาติที่ดูคลิปนี้แล้วเนี่ยเขาคิดเห็นยังไงกันบ้าง โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าผมเพิ่งไปกรุงเทพเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง ดีใจมากที่ได้เห็นเมืองกลับมาคึกคักอีกครั้ง คลิปของคุณช่วยเติมพลังบวกได้เยอะมาก โดยเฉพาะหลังจากที่หลายคนกังวลกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ขอให้คุณและเพื่อนคนไทยทุกคนมีสงกรานต์ที่สนุกสุดๆไปเลยนะครับคอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพชอบมาก แต่ก็ร้อนสุดๆไปเลย คอมเมนต์ถัดมาครับ อาทิตย์หน้าจะเป็นการไปเที่ยวไทยรอบที่สามติดต่อกันของผม แล้วก็ยังดูคลิปของคุณประกอบการวางแผนเหมือนเดิม ขอบคุณมากนะอาเซน คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าคนไทยนี่สุดยอดเลยจริงๆ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ยังสนุกกับชีวิตและหาอะไรทำได้ตลอด เห็นแล้วชื่นใจเลยครับคอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผมจะเดินทางถึงไทยวันพฤหัสนี้ ขอบคุณสำหรับการอัปเดตนะครับ คอมเมนต์ถัดมาครับ คิดถึงทริปที่ไทยมากๆเลย ทั้งเมือง อาหาร และที่สำคัญที่สุดก็คือคนไทยนิสัยดีมากๆ ทุกที่เลย ประเทศไทยเนี่ยมันน่าทึ่งจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สวัสดีครับ วิดีโอสวยมาก แล้วก็เต็มไปด้วยคำแนะนำดีๆเหมือนเคย คอมเมนต์ถัดมาครับ ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆ และข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับคอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่ากำลังจะไปเที่ยวไทยเดือนพฤษภาคมนี้ สี่ สัปดาห์เลย ช่องของคุณให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์และจริงใจมาก ขอบคุณมากสำหรับทุกๆข้อมูล คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าถึงแม้ว่าการกู้ภัยตึกที่ถล่มยังคงดำเนินอยู่ แต่ประชาชนทั่วไปก็เริ่มมีบรรยากาศของสงกรานต์กันแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าผมดีใจมากที่ประเทศไทยได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวน้อยมาก คอมเมนต์ถัดมานะครับ ผมเพิ่งมาถึงเมื่อวานนี้เองคอมเมนต์ถัดมาครับ ใช่แล้วข่าวดีมากที่ราคาลดลง อย่างน้อยก็ช่วงหนึ่งแล้วนะ ผมดีใจที่คุณไม่ไปตามกระแสดราม่าแผ่นดินไหวแบบช่องอื่น แล้วรักษาช่องนี้ให้สะอาดจากข่าวเกินจริงได้ ดีมากครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าผมจะไปเที่ยวประเทศไทยสัปดาห์นี้ หวังว่าจะได้เจอคุณที่นั่นนะ ผมติดตามคุณมาตั้งแต่ เก้า ปีที่แล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าคุณช่วยใส่ชื่อสถานที่ในแต่ละที่ที่คุณไปได้หรือไม่มันจะช่วยได้มากเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณมากเลยนะอาเซน ผมจองตั๋วไปกรุงเทพไว้สำหรับเดือนมีนาคมปีหน้าสองสัปดาห์ และมีแผนที่จะไปกระบี่ต่ออีกสามวัน คอมเมนต์ถัดมาครับ ขอส่งกำลังใจให้กับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากแผ่นดินไหวนะครับ และขอส่งความรักและความเคารพจากพี่น้องชาวมาเลเซียครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่า สวัสดีครับ ผมมีแผนที่จะไปพัทยาในช่วงสงกรานต์ แต่ไม่สามารถไปได้ในช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน ผมวางแผนจะไปวันที่ สิบเก้า เมษายนแทน อยากรบกวนสอบถามหน่อยครับ ว่ายังมีการเล่นสงกรานต์กันอยู่ไหมในช่วงนั้น แล้วโดยทั่วไปเทศกาลสงกรานต์ที่พัทยาจัดขึ้นถึงวันไหนครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ สวัสดีครับ พวกเราวางแผนที่จะไปภูเก็ต เรารบกวนถามคุณว่ามีรีสอร์ทหรือโรงแรมในภูเก็ตที่แนะนำบ้างไหม ซึ่งตรงนี้นะครับ คุณอาเซนก็ตอบไปนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่ากำลังจะไปกรุงเทพช่วงสงกรานต์นี้มีอะไรแนะนำบ้างไหม แล้วตอนนี้ยังเป็นฤดูฝนอยู่หรือเปล่า คอมเมนต์ถัดมาครับ จะไปถึงช่วงกลางเดือนสิงหาอยู่ยาวหนึ่งเดือนเลย รอแทบไม่ไหวแล้วเนี่ย คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าโอเค มีแค่ตึกเดียวที่ถล่ม แต่ผมไม่ค่อยไว้ใจว่าตึกอื่นมันจะไม่มีรอยร้าวนะ กลัวมันจะพังทีหลังนะสิ ซึ่งคุณอาเซนนะครับก็เข้ามาตอบว่าตอนนี้เขาตรวจสอบทุกตึกแล้วครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับ บอกว่าช่วงเดือนเมษาชีวิตกลางคืนเป็นยังไงบ้างครับ ผมจะไปถึงวันที่ สิบห้า เมษา คุณอาเซนนะครับก็เข้ามาตอบว่า very good และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ บอกว่าตอนนี้ที่กรุงเทพยังไม่ปลอดภัยเลยนะครับ หลายตึกมีปัญหาเยอะมากอาจพังลงมาได้ทุกเมื่อ และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่ผมนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ